เมื่อกี้แค่ฝันไปหรอเนี่ยแต่เจ็บจริงช่างมันเถอะอย่างน้อยก็หนีออกมาจากเกียร์หอกนั้นได้โอเคไอ้สัตว์มันยังไม่จบสินะอีกสักครั้งมันคงไม่เป็นไรหรอกมั้งให้สุ่มจำนวนที่อะไรวะเอาละการที่มีการสุ่มจำนวนแบบนี้มันต้องมีตัวร้ายที่มันต้องสุ่มได้ของพิการแต่ยอมรับความจริงไม่ได้ก็จะโกหกเพื่อนในกลุ่มตัวเองว่าได้ของแล้วคือการสุ่มแบบนี้แม่งมีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นสุ่มอายุสุ่มสีสุ่มเนื้อคู่สุ่มเพศสุ่มหมอยสุ่มกลิ่นหมอยสุ่มยิบจิบิยังไงแล้วถ้ากูเป็นตัวเอกกูก็จะต้องสุ่มได้อะไรที่มันเยอะๆตอนสุดท้ายจะได้เอาไปตบอีตัวร้ายขอสุ่มอะไรที่มันได้เยอะๆหน่อยนะไอระบบ เดี๋ยวทำไมแม่งเขียนว่าสุ่ม โอ้โหเอา ไม่สิกูคงไม่ยอมเสียตูดให้ชายฉกรรจ์สิบคนหรอกนะเอาไงดีว่าต่อรองกับระบบแม่งกูขอร้องเธอไอระบบแค่ไอของเมื่อกี้กูก็จะไม่ไหวอยู่แล้วเฮ้ยมันได้ผลว่าคุณระบบนี่ก็ไม่ได้งกนี่หว่าลดลงอีกได้ไหมคุณระบบที่น่ารัก ผมขออีกสักนิดนะครับคุณระบบสุดสวย ลดอีกสักสามคนนะครับครั้งหน้าจะไม่ขออะไรอีกแล้ว
คุณหมายถึงเพิ่มอีกสามคนหรอคะ
เฮ้ยไม่ใช่สิลดครับไม่ใช่เพิ่ม
ถ้ายังขออีกเดียวเพิ่มให้อีกสิบคนเลย
น่ากลัวชิบหายแม่งจะเพิ่มมาอีกสิบคนนี่สินะคือที่มาของคำว่าอย่าเล่นกับระบบลืมเรื่องนั้นเธอเอาละถ้ากูอยากจะดำเนินเรื่องกูก็ต้องไปหากลุ่มเขาหรือไม่ก็กูอาจจะมีกลุ่มเป็นของตัวเองแล้วก็ได้เดี๋ยวเช็คมือถือก่อนดีกว่า โอเคไม่ต้องเช็คเถอะมีคนโทรมาพอดีเลยรับสิรออะไร เดี๋ยวทำไมมันไม่มีผู้หญิงเลยว่าแปลกๆ
อยู่นั่นไงออดัมมาพอดีเลย คือผมจะเพิ่มคนเข้ากลุ่มนะ
Justin added Tyler to the group.
สวัสดีครับ
ถ้าอะไรว่าตอนแรกแม่งมีแค่สามคนที่กูเดาไว้แล้วว่าจะต้องเป็นหัวกูแน่ๆแต่คือตอนนี้มันมาเพิ่มอีกหนึ่งมันต้องมีอะไรผิดพลาดหรือมันไม่ได้ผิดพลาดกูแค่เพ้อเจ้อไปเองมั้งเอาละคือกูต้องมาไขปริศนาสินะจากประสบการณ์ที่กูดูไอคลิปจับผิดภาพมาเยอะจากที่ดูดูแล้วมันมีไอหงอกอยู่สามตัวผมสีเนื้ออยู่หนึ่งสามตัวผิวขาวอย่างกับสีทาบ้านมีแต่ตัวเดียวที่สีผิวไม่เหมือนชาวบ้านโอเคกูไขปริศนาเสร็จละสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ ไอ้สัตว์จะแย่งกูพูดทำไม
ใครแย่งมึงพูดครับไอ้นายทำไมไม่พูด
ก็เมื่อกี้มันยังไม่มีใครพูดอะไรนี่
แกหูหนวกเหรอ เมื่อกี้ไอ้เด็กใหม่มันยังทักทายเราอยู่เลย
เอ้ากูหูหนวกมึงได้ยินทำไมมึงไม่ทักทายเขาล่ะ
เอาเจ้ากับผู้ชาย
กลับมาดีไอ้งอก
มึงก็หงอกเหมือนกูนั่นแหละ
เออเอาตีกันเลยชื่ออะมึงไม่ต้องรู้หรอกตีกันเสร็จเมื่อไหร่ประกาศผลแพ้ชนะด้วยนะ
ขอโทษครับ
ไอ้ปากเน่าฟันไม่แปรงขอโทษเป็นด้วยว่าหาเจอได้ยากแบบนี้ต้องเขียนจารึกลงประวัติศาสตร์
เล่นมึงออกมาเต้นระบำหรือไงไอ้สัตว์หุบปากสักทีดี
ก็มึงปากหมาไก่กว่าจะพูดขอโทษเป็น
พอพอมารีบแนะนำตัวกันเลยผมจัสติน
ผมอีแดง
แจ็ค
ผมไทเลอร์
ผมอดัม
ชื่อน่ารักมากเลยครับอดัม
ไอหมอนี่แม่งอันตรายวะชื่อกูอย่างชายแท้มันบอกน่ารักมันน่ารักยังไงวะดิสเปคมันคือชื่อที่ขึ้นต้นด้วยออ่างรอชอบของแปลกดีเนาะของคุณละกัน
เอาจริงนะผมว่าเขาบนหัวคุณดูน่ารักมากกว่า มันเหมือนควายดี
เออทำไมกูฟังแล้วไม่ค่อยเข้าหูวะกูควรเขินหรือเปล่าซัดหน้ามันดีเหมือนโดนหลอกด่าแต่ก็ช่างมันเถอะขอบคุณเดี๋ยวก่อนทำไมเนื้อเรื่องมันดำเนินไปแปลกๆชิบหายและกูก็ไม่ค่อยได้ดูละครแนวสุ่มหงสุ่มหัวอะไรด้วยนี่สิกูดูแต่สุ่มตดบ่อยไม่ก็สุ่มยิบไม่ได้สิถ้ากูไม่รู้อนาคตแล้วมันจะเป็นยังไงกูอาจจะโดนตอกอย่างน่ารันทดเหมือนครั้งที่แล้วก็ได้แต่เรื่องที่กูหลุดเข้ามาสืบเป็นเรื่องยังไงแล้วคือกูมีคู่สามคนโอ้โหชีวิตกูเสียตูดให้ไอ้หงอกครั้งที่แล้วไม่พอต้องมาเสียตูดให้อีกสามคนด้วยคิดแล้วอุบาทสมองไม่คิดดีกว่าทางเดียวที่จะช่วยตูดของกูคืออย่าเข้าใกล้ใครก็ตามที่มีแท่งหันษารอดแน่แต่ไม่แน่ตามนั้นคือจบ
คุณอดัมครับ สนใจอยากเล่นเกมกับผมไหม เราหนีไปจากพวกไอ้สมองตาสองตัวนี้กันเถอะ
เออไปกันเถอะได้เล่นเกมสักที
ปากมึงก็อยู่เป็นเนาะเป็นเด็กใหม่ไทยไฮกล้าพูดอย่างนี้กับกูสนติคงไม่ใช่ทางออกสินะ
นี่ไงปากหมาไม่พอใช้กำลังแก้ปัญหาคงไม่แปลกที่อยู่ต้องบอกว่า
มึงจะเอากับกูอีกตัวใช่ไหม
เออเอาไม่ได้เล่นสักทีหรอกวันนี้
งั้นเราไปเล่นเกมกันเถอะครับอดามจอยตามผมมานะครับ
ผมขอเล่นด้วยนะครับ
กูก็ด้วย
เออมากันให้หมดนี่แหละจัสตินเล่นด้วยไม่เห็นเงียบไปนานแล้ว
ไม่หรอกเข้าไปได้ฟังคนด่ากันแน่อีกอย่างไทโลเขาเล่นเกมจับมือแล้วผมไม่มีคู่
อาไทโลมึงมันร้าย
กูว่าแล้วทำไมมันพูดดีกับแค่อดัม
อดัมอย่าไปเล่นกับมันมันอันตราย
ใช่มาเล่นกับผมแทนนี่มา
ไอ้ปากขี้เหลือกคบก็อันตรายเหมือนกันมาเล่นกับผมเถอะครับ
มันก็อันตรายกันทุกคนนั่นแหละแค่เล่นเกมเฉยๆมันต้องเถียงกันขนาดนี้เลยเหรอวะขอไม่เลือกนะครับผมจะเล่นอีเวนต์ใครอยากจอยก็จอยมานะ
ไอสัตว์ไปกันเลยชิบหาย
In game. Jaden Tyler Experience.
รอหนุ่มไทยครับสุดสวย
กูสวยตรงไหนมึงดกอย่างกับทุเรียนกูเอาตาไหนดูวะเดี๋ยวไม่ใช่ดิโทษทีพอดีคิดดังไปหน่อยชิบหายแล้วโอ้โหไม่ร้องนะอย่าร้องนะอยากได้อะไรหรือเปล่าจะซื้อให้
มาที่ห้องผมได้นะเดี๋ยวผมจะให้
มึงเลิกทำตัวต่อเลยดีเห็นแล้วกว่าตา
ไอ้สองตัวนี้มันขวางโลกจริง
เออเอาเถียงกันอีกแล้วกูเห็นหลายรอบแล้วนะสองตัวเถียงกันในดิสไม่พอตามมาเถียงกันพัดเหมือนพวกมึงตั้งใจมาเถียงกันให้กูดู
สวัสดีค่ะพี่พี่ชุดของแต่ละคนนี่ดูดีมากเลยหนูเห็นพวกพี่คุยกันน่าสนุกดีขอจอยได้ไหม
ได้สิครับแต่ปวดหัวนิดนึงนะพวกนี้มันชอบเถียงกัน
อีนี่แม่งพิกมิซาเห็นกลุ่มผู้ชายคุยกันไม่ได้ต้องมีส่วนร่วม
ไอ้แจ็คมึงอย่าเพิ่งห้าม
คือมึงอยากให้มันมีส่วนร่วม
ไม่
ท่านมึงก็อย่าห้าม
พี่สาวครับผมว่ามันไม่ดีหรอกครับที่นี่มาดู
ไม่เป็นไรหนูคิดว่าหนูสามารถควบคุมพวกเขาได้
อีสัมภเวสีตัวนี้มันเอาความมั่นใจมาจากไหน
มึงลืมแล้วเหรออีนี่มันเข้าใจสิ่งที่เราพูด
กูไม่สนเชื่อกูเถอะถ้ามึงได้ด่ามันมึงก็จะด่ามันเหมือนที่กูทำ
นิสัยติดติดอย่างนี้น่ารังเกียจชิบหาย
มึงก็เอากับมันอีกตัวไง
พี่พี่ทำไมใจร้ายกันจังเลยหนูแค่อยากจะมีเพื่อน
ผู้หญิงในเซิร์ฟนี่ก็มีตั้งเยอะทำไมมาทักกลุ่มพวกผมล่ะครับคิดว่าพวกผมเป็นกระเทยครับ
ไม่นะหนูไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น
ให้เธอเข้าด้วยเธอดูมีความพยายาม
หนูขอบคุณมากมากนะพี่ใจดีมากเลยดีใจจังเลยในที่สุดหนูก็มีเพื่อน
ผู้ชายมั้งครับ
พอพอผมเริ่มคิดถึงเล่นละผมจะไปนอนแล้วนะครับ
เดี๋ยวสิ
มีอะไรครับ
แค่อยากจะรู้ว่าเธอมีกลุ่ม Discord ไหม
มีครับ
ดีเลยหนูขอเข้าด้วยได้เปล่า
เออตามสบายครับ
In Discord.
คุณมั่นใจว่าจะรีบนานนะ
เอานะ
Adam added Sarah to the group.
เอาละขอบคุณนะ
ผมจะไปนอนจริงๆแล้วนะครับ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์
ฝันดีนะครับ
ฝันดีเหมือนกัน
กูมีโอกาสเมื่อไหร่กูจะเตะมึงออกแน่อีพิกมี
ทำไมเขาถึงชอบเรียกฉันว่าพิกมีอย่างไรก็ตามฉันไม่สนเพราะฉันรู้ว่าเขาชอบฉัน และฉันคิดว่าคนใส่หมวกคนคนนั้นก็ชอบฉันเหมือนกัน เพราะเขาอ่อนโยนกับฉันมาก คนเสื้อขาวก็ด้วย เพราะเขาพยายามหยุดคนที่ด่าฉัน น่ารักจริงๆเลย
The next day.
อดัมยังไม่ตื่นอีกเหรอ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
นางเอ๋ยทำไมคนที่เข้ามาคนที่สองต้องเป็นมึงด้วยวะ
หนูเข้าใจสิ่งที่พี่พูดนะ
ถ้าเข้าใจแล้วจะทำไม
อย่าอายที่จะพูดดีๆกับหนูเลย หนูรู้ว่าพี่เขินที่จะคุยกับคนสวยๆอย่างหนู มันทำให้พี่ดูน่ารัก
กูไม่สนกูจะด่ามึงอย่างนี้จนกว่ามึงจะหายไปอรุณสวัสดิ์ครับอดัม
อรุณสวัสดิ์ครับตื่นเช้ากันจังเลย
ที่ตื่นเช้าผมตื่นมาหาคุณครับ
งั้นเออขอบคุณแล้วกันสองตัวนั้นยังไม่มาอีกหรอเออถามหาก็มาเลยเป็นไงบ้างเมื่อคืนนี้หลับสบายกันหรือเปล่า
สบายมากเลยครับ
คุณอดัมครับผมนอนไม่หลับทั้งคืนเลยเพราะคิดถึงคุณมาก
ฉันก็ไม่ได้ สบายขนาดนั้นหรอพอดีช่วงนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยสบาย คุณอดัมช่วยมาดูแลผมอย่างใกล้ชิดได้ไหมครับ
อันตรายแล้วว่ารู้จักกันยังไม่ถึงครึ่งของสองวันออกตัวกันแรงชิบหายแต่อย่างน้อยอีตัวร้ายก็มาแล้วกูคงไม่ต้องกังวลเดี๋ยวรอมันวางแผนเตะกูออกจากกลุ่มแค่นี้กูก็รอดแล้ว
พี่พี่คะฟังกันหน่อยสิ คือหนูอยากรู้ว่าพวกพี่สุ่มจำนวนแฟนได้กันกี่คน
กูกับอีเดนได้หนึ่งคนส่วนของอาไทเลอร์กูไม่รู้
กูก็ได้หนึ่งคน
โอเคกูรู้ละ
หนูได้สามคน
เมนข้อความต่อแล้วอะ
หนูไม่ได้โกหกนะคะ อันนี้พูดจริง
แล้วอดัมละได้เท่าไหร่
ไอหมอนั่นมันได้หนึ่งคน
พวกมึงไปถามกันตอนไหน
จริงเหรอ
ใช่ครับผมได้หนึ่งคน
อย่าไปเชื่อไอ้ห่านี่มันโกหกมันสุ่มได้ผัวสามคน
ไม่ใช่นะอีระบบมันหลอน
เสียงใครวะ
นั่นสิ
เออนั่นสิพวกคุณคงจะหูฝาดไปเองไม่ต้องไปสนใจหรอกไปก่อนนะครับอีระบบมึงเป็นเปรตคนทางหาคนทำบุญให้หรือไงมึงออกมาคุยกับกูให้มันรู้เรื่องหน่อยดิ
มาแล้วจะตามคำขอ
นี่เหรอสภาพหน้าตาระบบกูกูกางเกงก็ไม่ใส่ผมก็ไม่หวีชุดชั้นในมึงมีแค่นั้นหรอ
ดูเหมือนว่าคนแถวนี้อยากมีผัวเพิ่มอีกสิบห้าคน
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่สิขอโทษครับ
พูดดีๆแบบนี้ก็น่าฟังขึ้นมาหน่อยเรียกมามีเรื่องอะไรจะคุยหรือเปล่า
มีสิไม่ดีผมไม่เรียกคุณมาหรอกคือผมอยากรู้ว่าคุณจะไปแหกปากบอกคนพวกนั้นทำไม
บอกอะไรหรอ
เรื่องที่ว่าผมมีผัวสามคนไง
ก็ตามบทแล้ว นายเป็นตัวเอก นายก็ต้องบอกความจริง นายเป็นพินอคคิโอหรือไง
ก็ผมไม่ได้สมัครใจอยากพูดความจริง
เอางี้ไหมถ้านายได้ผัวครบสามคน ฉันจะหยุดเอานายไปอยู่ในละครเกย์และนายก็จะไม่ต้องมาเสียตูดให้ใครอีก
เชื่อถือได้ไหมเนี่ย
เซ็นสัญญาก่อนสิ
เออเอาผมอย่างนี้ก็มีเซ็นสัญญา
แล้วจะเซ็นหรือเปล่า
เซ็นครับเซ็นเรียบร้อยครับ
เอาจริงเรื่องที่ฉันบอกว่าจะไม่เอาคุณเข้าไปในเรื่องเกย์อีกแล้วฉันล้อเล่น
เอาอีกหรอ
แต่เรื่องที่นายต้องหาผัวให้ครบสามคนเป็นเรื่องจริงนะ
ที่เรื่องอย่างนี้เสือกไม่ล้อเล่น
ใครโทรมา
ไม่แจ็ค
รับสิผัวนายนะนั่น
ไม่
งั้นก็แล้วแต่ฉันต้องไปแล้ว bye bye นะจุ๊บจุ๊บ
เออไปเลยแม่งเอ้ยอีระบบของกูมันเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรอวะมาหลอกให้เซ็นอะไรก็ไม่รู้แล้วก็จากไปอย่าเพิ่งโทรมาสิขอกูคุยให้เสร็จก่อนเอาละสุดท้ายกูก็ต้องโดนตอกสินะเพราะกูไปเซ็นสัญญาและอาจจะนับว่าตัวร้ายไม่ใช่ตัวร้ายแต่กูเป็นตัวร้ายแทนก็ได้แบบนี้น่าจะรอดโอเคโล่งใจแล้ว
Meanwhile in Discord group.
เฮ้ยอะไรวะทำไมไม่รับสาย
หนูบอกแล้วอย่าไปง้อมันเลยไปเล่นเกมกัน
เรื่องอะไรที่กูต้องเล่นกับมึง
เอาท่าไอ้แจ็คอดัมเขาน่าจะกำลังเครียด
เห็นไหมจอยตามหนูมานะคะเอาบี้สี่คน
ถือว่ากูเห็นมึงเป็นเพื่อนละกันนะไอ้ไทเลอร์
เราควรเล่นตามหน้าไปก่อนอดัมรู้สึกดีขึ้นมาเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยไปถามอาการ
กูรู้สึกไม่อยากจอยเลยว่ะ
เหมือนกันแต่มันช่วยไม่ได้
Thirty minutes later.
เอาละกูเตรียมบทตัวร้ายมาดีแค่ต้องแสดงให้เหมือนกระดาษพร้อมปากพร้อมไมค์พร้อมตัวพร้อมใจพร้อมเออพร้อมทุกอย่างนั่นแหละกูจะด่ามึงจนกอกมึงร่วงเลยคอยดู
อดัมทำไมเมื่อกี้กูโทรแล้วไม่รับสายทักไปก็ไม่อ่านโทรไปก็ไม่รับมีเรื่องน่าอึดอัดใจอะไรหรือเปล่า
ถ้าอะไรนะ
พวกผมโทรหาคุณตั้งหลายสาย แต่คุณก็ปัดทิ้งหมดเลย เป็นไข้ ปวดหัว ตัวร้อน อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าต้องการให้พวกผมไปหาที่บ้านไหม
เดี๋ยวดิ
หรือคุณไม่ชอบใจที่อีซาร่ามันจอยเข้ามา คุณอยากให้ผมเตะมันออก ผมทำให้ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะพวกคุณหมายความว่ายังไง
ก็เมื่อกี้อยู่ๆคุณก็ออกจากดีสไปเลย
เออว่าขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะเมื่อกี้แค่มีธุระด่วนนิดหน่อย
จริงเหรอ
จริงสิทำไมจะไม่จริง
อดัมกูขอคุยส่วนตัวกับมึงหน่อยดิ
มึงหุบปากอีสัมภเวสี
เออเอาสิ
คือมึงจ้างสามคนนั้นใช่ไหม
จ้างอะไร
กูรู้นะมึงอย่ามาทำตัวตอแหลเสแสร้งแถวนี้ ผู้ชายสามคนนั้นเขาชอบกูขยะเสลอเนาะ
เสลอที่อะไรมึงกูก็อยู่ของกูดีๆถ้าพวกนั้นชอบมึงจริงขอให้ฝนตกตกจนเห็ดงอกออกมาจากสมองมึงงอกจนเลี้ยวกลับมาพันคอมึงตายเลยแหละ
พวกเขาก็ต้องชอบกูอยู่แล้วสิไม่งั้นเขาจะมาพูดดีกับกูทำไม
คำที่หวานที่สุดที่พวกนั้นพูดกับมึงมีคำไหนบ้างกูพนันได้เลยว่าไม่ถึงสิบถ้าเกิดว่าสามคนนั้นพูดดีกับมึงแค่นั้นแปลว่าเขาชอบมึงแล้วพวกมันที่ว่าจะไม่ได้อยากแต่งงานกับกูเลยหรอ
มึงก็มันน่าเนอะคิดว่าเขาอยากแต่งงานกับมึงคนเหมือนมึงแม้แต่หมาก็ไม่อยากเข้าใกล้
อย่าพูดอย่างนั้นสิครับผมไม่ใช่กระจกนะ
ไอ้ควายกูอัดเสียงมึงไว้หมดแล้วกูจะไปตัดเอาแต่เสียงที่มึงด่ากูแล้วทุกคนก็จะเกลียดมึงแล้วเตะมึงออกจากกลุ่ม
บอกกูทำไมกูถามมึงตอนไหน
มึงหุบปากแล้วเตรียมโดนคนในกลุ่มด่าได้เลย
เป็นไปตามแผนแต่เดี๋ยวก่อนนะถ้ากูโดนคนในกลุ่มเหี้ยนั่นด่ากูกูไม่หดเลยหรอวะโดยเฉพาะไอ้แจ็คนี่สวนกลับได้แม่งเกือบทุกคำอีเดนก็ด่าโหดด่าช่ำด่าชองด่าเหมือนไม่เคยด่าคนมาแล้วสิบทศวรรษกูคงต้องเอาทิชชู่มาอุดหูกูไว้แล้วสินะ
ร้องไห้หาแม่มึงเนาะ
คืออย่างนี้อะค่ะหนูขอ
โดยเฉพาะไอ้แจ็คนี่สวนกลับได้แม่งเกือบทุกคำอีเดนก็ด่า
แล้วทุกคนก็จะเกลียดมึงแล้วเตะมึงออกจากกลุ่ม
บอกกูทำไมกูถามมึงตอนไหน
มึงหุบปากแล้วเตรียมโดนคนในกลุ่มด่าได้เลย
เป็นไปตามแผนแต่เดี๋ยวก่อนนะถ้ากูโดนคนในกลุ่มเหี้ยนั่นด่ากูกูไม่หดเลยหรอวะโดยเฉพาะไอ้แจ็คนี่สวนกลับได้แม่งเกือบทุกคำอีเดนก็ด่าโหดด่าช่ำด่าชองด่าเหมือนไม่เคยด่าคนมาแล้วสิบทศวรรษกูคงต้องเอาทิชชู่มาอุดหูกูไว้แล้วสินะ
ร้องไห้หาแม่มึงเนาะ
คืออย่างนี้อะค่ะหนูขอคุยกับอดัมดีๆแต่เขากลับด่าหนูค่ะด้วยความที่ว่าหนูเป็นคนฉลาดหนูก็เลยอัดเสียงไว้ค่ะนี่ค่ะลองฟังดูสิคะ
เหี้ยอะไรวะกูฟังไม่รู้เรื่อง
พอพอมึงเดี๋ยวนี้มันใช่ไอโฟนรุ่นแรกของแอปเปิลเหรอวะ
มันกากกว่าของพวกกูอีก
อย่าบูลลี่กันสิคะอย่างน้อยมันก็เป็นหลักฐาน
หลักฐานเชี่ยอะไรวะเชี่ยอะไรไม่ได้เลยของแบบนี้มันต้องถามตัวเจ้าของ
คะคือพี่จะถามอดัมเหรอคะ
ไหนคุณอดัมลองอธิบายเรื่องทั้งหมดให้พวกผมฟังหน่อย
มันเป็นเรื่องจริงครับที่ผมด่านางเพราะเธอเสียมารยาทกับผมก่อน
งั้นก็แปลว่ามันด่าคุณใช่ไหมครับ
เดี๋ยวดิเมื่อกี้กูจะพูดเข้าข้างตัวเองทำไมจริงๆนะปากกูมันพูดไปเองอัตโนมัติเออเอาแผนที่วางมาพังแม่งให้หมดเพราะตัวกูเองไม่สิครับเธอไม่ได้ด่า
สันดานทำตัวเหมือนลิงซ้ายโทขวาเกิดมามึงไม่เคยตามคนเรือไปไหนไปด้วยทำอะไรทำด้วยอยู่นั่นแหละทำตัวเหมือนคนไม่เรียบร้อย
มัน skill อัพเสียงมาหรือเปล่าครับพูดทีไรเสียงมึงไม่เหมือนกันเลยสักครั้ง
มึงทำเหมือนมึงไม่เคยเจอผู้ชายเกิดมาแม่เลี้ยงให้อยู่แต่ในบ้านหรือไง
พอพอพี่หนูยอมแล้วค่ะไม่ต้องเตะหนูออกหรอกค่ะหนูออกเองก็ได้
Sarah left the group.
ออกไปง่ายๆอย่างนี้เลยหรอ
อย่าหาเพิ่มใครที่ไหนเข้ามาอีกนะครับอดัม
โอเคครับผมจะไม่ทำอีกแล้ว
คุณอดัมรู้ไหมครับว่าวันนี้วันเกิดผม
สุขสันต์วันเกิดนะขอโทษที่เพิ่มคนที่ไหนก็ไม่รู้เข้ามาแล้วทำให้พวกคุณไม่สบายใจ
ไม่เป็นไรครับแค่มาฉลองวันเกิดที่บ้านผมก็พอ
โอเคงั้นผมจะไปบ้านคุณต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมผมจะซื้อ
มาแต่ตัวก็พอ
งั้น
ไปด้วย
ผมก็ด้วย
ครับงั้นไว้เจอกันนะครับ
At Eden's house.
เมื่อไรอดัมจะมา
พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยเอาไงต่อล่ะไม่มีเค้กไม่มีของขวัญไม่มีเหี้ยอะไรเลย
มีสีกูซื้อเบียร์มาตั้งแยะแดกกันให้หมดนะ
A few hours later.
เฮ้ยกูวางกูไม่ไหวแล้ววะกูต้องขอตัวกลับบ้าน
ไม่เป็นไรนอนที่นี่ก็ได้เดี๋ยวผมพาขึ้นห้อง
ครับไม่เป็นไรครับกูบอกว่าไม่เป็นไรไงเออเอาบริการหัวถึงหมอนถ้าจะขนาดนั้นไม่ห่มผ้าให้กูเลยล่ะ
จะโฮบทำไมครับเรายังมีสิ่งที่ต้องทำอยู่
มึงหมายความว่าไงชิบหายละ
รู้สึกได้กลิ่นถึงความชั่วร้ายแบบนี้ต้องขึ้นไปดู
หัวถึงหมอนถ้าจะขนาดนั้นไม่ห่มผ้าให้กูเลยล่ะ
จะโฮบทำไมครับเรายังมีสิ่งที่ต้องทำอยู่
มึงหมายความว่าไงชิบหายละ
รู้สึกได้กลิ่นถึงความชั่วร้ายแบบนี้ต้องขึ้นไปดู I hear แล้วทำไมไม่ชวน
เสียงอะไรวะ มันมาจากข้างบน ลองขึ้นไปดูดีกว่า
ไอ้ไทเลอร์ช่วยกูด้วย
เอาด้วยไหม
ทำไมไม่ปลุกตั้งแต่เมื่อกี้